มีหลายคนถามเจ้าแม่ไอทีมาว่า ถ้าจะอัดเสียงหรือใช้บันทึกเสียงนะคะ แบบว่าบรรยายในคลิปอย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำยังไงได้เลยเดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพาไปทำนะ น้องของขวัญด้วยใช่ไหมเออแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไปก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและความรู้ดีๆแบบนี้ไปค่ะ ไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้เรามาที่คลิปที่เราเพิ่งอัดก็ได้ หรือคลิปที่เราเนี่ยได้บันทึกไว้แล้วนะคะ เป็นฉบับร่างแบบนี้เนาะก็เลือกมาสักหนึ่งคลิปละกันค่ะ สมมติว่าเป็นคลิปนี้นะคะ
มีหลายคนถาม
แล้วเราก็เลือกตรงปรับแต่งนะคะ ปรับแต่งเนี่ยก็จะเป็นการที่เราจะตัดต่อภายในแอป TikTok เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้ค่ะคำว่าเสียงตรงนี้นะ เห็นไหมคะว่าจะมีไมโครโฟนนะคะ รูปไมโครโฟน การพากย์เสียงตรงนี้เลยค่ะ จิ้มหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จิ้มตรงปุ่มสีแดงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดพากย์เสียงอัดเสียงแบบที่เราต้องการได้เลย เช่น แนะนำสินค้า เช่น พูดถึงสรรพคุณ พูดถึงปัญหาที่สินค้าตัวนี้จะสามารถแก้ให้เขาได้อะไรก็คือพากย์ไปแบบยาวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กด stop ถ้าเราอยากจะอัดเพิ่มก็จิ้มอีกทีหนึ่งก็อัดเพิ่มได้ต่อแบบนี้ได้เลยนะคะปุ๊บ หรือถ้าเราจะหดหรือจะไม่เอานะคะ ก็สามารถนี่เห็นไหมคะ เอาเฉพาะท่อนที่จะเอาก็ได้ เพราะฉะนั้นมันง่ายมากเลยสำหรับการพากย์เสียงลงไปในคลิปที่เราอัดไว้แล้วนะคะ บนแอป TikTok เลยนะคะอ่ะสมมุติว่าชอบแล้วนู่นนี่นี่นั่นนะคะ ก็นี่เลยสามารถใส่เพลงและเอฟเฟกต์ไปด้วยได้เลย ถ้าชอบแล้วนะคะ ก็กดบันทึกนะคะกดบันทึกได้เลย
เป็นยังไงคะ
รู้แล้วใช่ไหมว่าจะบันทึกเสียง voice เสียงพากย์เสียงนะคะ ต้องทำแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อน การพากย์เสียงเนี่ยจะทำให้วิดีโอเราดึงดูดผู้คนและอธิบายให้เขาเข้าใจได้ง่ายกว่าการที่เราจะเล่าเป็นภาพทั้งหมดนะคะ โดยการ voice เสียงลงไปแบบนี้นะจ๊ะ